แล้วก็ข้างล่างนี่ก็คือสวนของปราสาทวังเจ้าหญิงเฌอแตมเอง
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเจ้าหญิงเฌอแตมจะมารีวิวห้องของเจ้าหญิงเฌอแตมค่ะ ทุกเช้าเจ้าหญิงก็จะมาแต่งหน้าแต่งตัวตรงนี้ค่ะ
อยู่ดีๆในห้องของเราก็มีของขวัญค่ะ ถึงแล้วค่ะฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แป๊บเดียวเองจากสนามบินนะเราก็มาถึงแล้ว ทีนี้เราไปโรงแรมกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะนั่งรถ shuttle bus นะคะเพื่อไปโรงแรมของเราดิสนีย์แลนด์ก็คือเข้าฝั่งนู้นเลยนะคะ ส่วนเราจะไปโรงแรมเราไปฝั่งนี้ค่ะคือรถ shuttle bus ของดิสนีย์กัน ตรงนี้เป็น shuttle bus นะคะ ของดิสนีย์แลนด์เนี่ยจะมี 3 โรงแรม เราก็ดูว่าโรงแรมเราอ่ะขึ้นป้ายไหนเราก็ขึ้นป้ายตามนั้นเลย ครั้งนี้เราพักกันโรงแรมที่ชื่อว่าฮ่องกงดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทก็ไปป้ายฮ่องกงดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทเลย
คิดว่ามาแล้วค่ะ
มาพอดีเลยเหรอ มาพอดีเลยค่ะ เขาบอกว่าจะมีรถทุก 10-15 นาทีนะคะ
อันเจ้าหญิงไกลสุดเลยค่ะ โห ใหญ่มากเลยอันนี้ปะ
ใช่ อันนี้แหละที่เราพัก
ว้าว
สวยไหม
สวยค่ะ
พรุ่งนี้เราเปลี่ยนโฉมเฌอแตมให้เป็นเจ้าหญิงแล้วมาเที่ยวดิสนีย์แลนด์กันดีกว่า
ค่ะ
เอาไหม
ค่ะ
เปลี่ยนโฉมเฌอแตมตั้งแต่มื้อเย็นนี้เลย เพราะว่ามื้อเย็นนี้เราต้องมากินข้าวดินเนอร์แบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงแล้ว
ถึงแล้วค่ะดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทตอนนี้นะคะเราจะเอาแม่ไปเช็คอินแล้วเราจะไปดู shop กันค่ะ มาตรงนี้ก็เย็นแล้ว
ประตูเปิดปุ๊บ หอมเลย กลิ่นเป็นดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทมากอ่ะ
ใช่ค่ะกลิ่นเหมือนดิสนีย์แลนด์ เราเข้า shop กันเลยดีกว่าค่ะ
มีอะไรอัปเดตมั่งที่ shop ดูซิ
Inside Out 2
เพราะว่าหนังเพิ่งฉายไปไงเขาก็เลยเอา character มาขาย
ใช่ค่ะ
มีใครบ้างเนี่ย
อันนี้ envy scared anxiety joy sadness anger disgust fear
ชอบตัวไหนเฌอแตมอ่ะ
เอ็มชอบตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเอ็มชอบขนตาเขา
ชื่ออะไรอ่ะ
disgust
Disgust พ่อชอบตัวไหนรู้ไหม
ตัวไหนคะ
ชอบตัวนี้
เจม่าเป็นตัวนี้
นะ
ไออุ่นเป็นตัวนี้
ไออุ่นเป็น Joy เจมม่าเป็น Sadness
อุ้ย
แล้วเฌอแตมอ่ะ
เน ย่าเป็นตัวนี้นะคะ
มิย่า
แล้วฉันก็เป็น disgust ไง
อ๋อเฌอแตมก็เป็น Disgust อ๋อ
ที่จะมาเจออันนึงอะค่ะยังรู้สึกว่าต้องซื้อให้เพื่อนๆทุกคน เนี่ยค่ะฉันคิดว่านี้เราควรซื้อให้เพื่อนค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันมีอยู่ครบ4อันแล้วมันเป็นตัว Inside Out character ทุกตัว แล้วเพื่อนฉันจะชอบ
โอ้
Inside Out
ครั้งนี้เราพักห้องกันแบบพิเศษมากนะคะ เป็นห้อง Type Kingdom Club Room นะคะ ทีเนี้ยเราต้องขึ้นไปเช็คอินกันข้างบนก็คือเช็คอินกันที่ห้อง Kingdom Club เชียร์
เชียร์
โอ้โห
ตอนนี้นะคะ เรามาพักกันอยู่ที่ HongKongDisneylandHotel ค่ะ
โหบรรยากาศนี่แบบยังหรูอ่ะ
ครั้งนี้นะแม่ตั้งใจพาเฌอแตมมาพักแบบเลิศเลอ perfect เลย
อืม
เราจองห้องกันแบบห้องเรียกว่าเป็นห้องประเภท Kingdom Club ค่ะ ก็คือเป็นห้องที่มีกิจกรรมและสิทธิพิเศษต่างๆมากมาย
อืม สิทธิพิเศษแรกสุดนี่คือเรามานั่งเช็คอินอยู่ตรงนี้นะ
ดูกันไหมคะ
ใช่
เขามี
ใช่
snack อาหารให้เรากิน
ใช่ คือว่าห้องเนี้ยค่ะ คนที่จองห้อง Kingdom Club อ่ะจะมาเช็คอินในที่นี่ พอเช็คอินเสร็จเนี่ย เขาก็จะอธิบายรายละเอียดต่างๆ ว่ามีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่งเยอะมากเลยนะ แล้วเรามาถึงตอนเย็นพอดีเป็นช่วงอาหารเย็น อาหารตุ้มตามมาก
อืม
มาดูกัน
ดูสิคะ ดูนี่นะคะ จะกินกุ้ง
อืม
อยู่ในถ้วยที่อร่อย
อืมโอ้โหเป็นไง
เขามีไม้อยู่ข้างในปะ
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
นี่อาหารที่แม่ไปตักมานะคะ แต่ละอย่างนะ สิ่งนี้ถูกใจคุณพ่อมากนะคะ อันนี้คือเนื้อสเต็กเนื้อลิปอาย คุณพ่อบอกอร่อยมาก และตรงนี้ค่ะ อาหารต่างๆที่เราตักมาแล้วนะ มีทั้งแซนด์วิช มีทั้งขนมหวานนะ เราไปดูกันตรงนั้นเลยไหม
ไป
ว่าอาหารตุ้มตามขนาดไหน
เขาให้กินได้ตลอดเลยนะที่นี่
เขามีตารางเวลาให้นะ ว่าจะมีเวลาที่เข้ามากินได้ในช่วงไหน ช่วงนี้เป็นอาหารอะไร อย่างช่วงเช้าเป็น breakfast ช่วงกลางวัน ช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หัวค่ำก็มีแบบอารมณ์คุกกี้นมอะไรแบบนี้ด้วย นี่เขามีเครื่องกดกาแฟ กดโกโก้กินได้นะคะ ทางนี้เขาก็จะตัดมาเป็นแบบคำๆอ่ะ ให้เรามาหยิบเป็นถ้วยๆเป็นอันๆไป อันนี้เป็นไก่ราดซอสนะคะ อันนี้เป็นคิมบับสไตล์เกาหลี อันนี้เป็น lobster เป็นสลัด lobster ค่ะ นี่เป็นข้าวผัดนะคะ เห็นไหมกินจริงจังได้เป็นมื้อเย็นได้เลยอ่ะ แล้วก็ไก่
ไก่
ขนมปัง อันนี้แม่หยิบไปแม่รู้สึกว่าคล้ายๆซาลาเปาทอดเลยอ่ะ แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวจะไปชิม แล้วก็อันนี้ที่เมื่อกี้เฌอแตมเขาตื่นเต้นมาก คือเป็นพาสต้านะคะ ตรงนี้เป็นพวก cold cut แล้วก็ชีส ตรงนี้ก็สลัดค่ะ
เครื่องดื่มนี้อยากจะกินอะไรหยิบไปได้เลยนะ
หยิบได้เลยค่ะ เยอะแยะมากมาย มีถึงแบบ
โอ้วิสกี้เหล้าเต็มที่
ใช่ วอดก้า นู่นนี่นั่น
<laughs>
มาดูขนมกัน อันนี้ทีรามิสุ อันนี้แม่กับเฌอแตมชอบนะคะ แล้วอันนี้แม่ก็ชอบ ยูสุช็อกโกแลตแมนดารินนะคะ พุดดิ้งถั่วแดง แล้วก็อันนี้ค่ะ หน้าตาดีมาก พายบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่วางกันสดๆ เยอะๆเลย แล้วก็มีขนมขบเคี้ยวเด็กๆอ่ะ
เป็น snack นะมันฝรั่งถั่ว
snack ใช่ แล้วก็ป๊อปคอร์นด้วย เนี่ยมาถึงเหนื่อยๆเดินทางมาเหนื่อยๆเราเช็คอินเสร็จเราก็กินกันเลย กิจกรรมของคนที่พัก Kingdom Club นะคะ ที่หลายๆคนกรี๊ดกันมากนะคะ คือถ่ายรูปกับตัวการ์ตูนดิสนีย์ที่ใส่ชุดนอน อันเนี้ยต้องพักที่ Kingdom Club เท่านั้นถึงจะทำได้นะคะ ช่วงเวลาที่ถ่ายคือทุ่มครึ่งถึงทุ่ม50บริเวณระเบียงตรงนี้ละค่ะ แถวๆหน้าห้องนอนเลย มีอีกอันนึงเมื่อกี้เฌอแตมเขาสนใจคือ bedtime reading ก็คือเป็นการมานั่งอ่านหนังสือนิทานกับพี่ๆ แล้วก็จะมีเด็กๆมานั่งฟังกัน เขาก็จะมีแบ่งเป็นรอบที่เป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรแบบนี้นะ เขาก็จะมีเวลาบอก แล้วก็มี club craft ก็คือเหมือนทำ DIY อะไรเงี้ย เขาจะมีเวลาแล้วก็สถานที่ว่าทำตรงไหน ตรงพวกเนี้ยมาร่วมได้หมดเลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับอาหารเนี่ยเขาบอกไว้เลยว่าเนี่ยช่วง 7:30 ถึง 10 โมง อาหารจะเป็นประเภทไหน 11 โมงเป็นอะไรเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดไว้ นอกจากนี้ในโรงแรมอะค่ะ ก็คือมีกิจกรรมเพียบเยอะแยะมากมายอย่างนี้เลย ให้เรามาตามทำกันว่าเราอยากจะทำอะไรนะ ที่เขาไฮไลท์ไว้อันเนี้ย เป็นกังฟูกับ character ตอนเช้า ก็คือกังฟูกันที่ลานข้างล่าง พอเรามาฝึกกังฟูออกกำลังกายกับ character เสร็จอะเราก็ถ่ายรูปกับ character ได้ เดี๋ยวแม่ทานตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราไปดูห้องนอนของเรากันค่ะว่าจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเจ้าหญิงเฌอแตมจะมารีวิวห้องของเจ้าหญิงเฌอแตมค่ะ เริ่มกันเลยกับห้องนอนนะคะ โย่ อุ้ยผิดห้อง ห้องส้วม นี่ค่ะ
นี่มันห้องน้ำ
มีโซน shower ค่ะ ตอนเช้าเช้าเจ้าหญิงก็จะมาตรงนี้และอาบน้ำและชำระร่างกายทุกวัน และเจ้าหญิงก็จะแปรงฟันตรงนี้ค่ะ ดูสิคะ กระจกเป็นเฟรมของเพื่อนของฉันสโนไวท์ด้วยค่ะ กับคนแคระทั้ง7ค่ะ ครบทุกคนเลยเห็นไหมคะ อุปกรณ์ของใช้ในห้องน้ำก็น่ารักสุดๆ เอากลับบ้านได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นสุขภัณฑ์อันดับโลกเลยนะคะ เจ้าหญิงให้เจ้าชายจากแคว้นทางเหนือซื้อมาให้ค่ะ นี่นะคะอ่างอาบน้ำอันนี้ทำมาจากช่างฝีมือประณีตจากดินแดนทางใต้
โอ้โห นี่มาทั้งเหนือทั้งใต้นะครับ
ไปดูห้องอื่นกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องแต่งหน้าค่ะ ทุกเช้าเจ้าหญิงก็จะมาแต่งหน้าแต่งตัวตรงนี้ค่ะ และตรงนี้นะคะพอเสร็จแล้วก็กินน้ำชาได้ค่ะ อย่างนี้เลย ถ้ากินน้ำชาแล้วไม่อิ่มก็ทางนี้ค่ะ ตู้เย็น นี่ค่ะ มีของกินหลายอย่างเลยค่ะ กินได้หมดนี่เลยนะคะ ไม่คิดตังค์อ่ะมาดูตรงนี้ก็ดีกว่าค่ะ แล้วนี้นะคะ มีคนเอาอะไรมาให้เราก็ไม่รู้ค่ะ
นี่นะคะเจ้าหญิง อยู่ดีๆในห้องของเราก็มีของขวัญค่ะ ดูหน่อยไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ดูกันดีกว่าค่ะบนเตียงเลย
บนเตียงของเจ้าหญิงนะคะ อ่านการ์ดนะคะอ่านการ์ด
อ๋อมีการ์ดเหรอคะ
มีการ์ดค่ะ
เดี๋ยวอ่านให้ค่ะ
อ่านค่ะ
To Pew Pei and Jawing Chertam, have a magical day from Marketing Hong Kong Disneyland.
ขอบคุณนะคะ มาดูว่าเขาเตรียมอะไรให้เจ้าหญิงเฌอแตมบ้างนะคะ
ใช่ค่ะนี่
เย้สเตลล่า
ว้าวสเตลล่าเป็นกระเป๋าด้วยค่ะอย่างเงี้ย
เหรอ เป็นกระเป๋าสะพายสเตลล่าเหรอ โอ้น่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ขนม
เจ้าหญิงจะกินโอลาฟแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้โอลาฟเพื่อนฉันทำมาให้ค่ะ เขาทำขนมมาให้เปิดดูเลยไหมคะ
<laughs> เจ้าหญิงจะกินใช่ไหมคะ เดี๋ยวเปิดให้ค่ะ
<gasps> ขวดน้ำของเพื่อนฉันค่ะ เอลซ่ากับอันนานี่ค่ะ เป็นขวดน้ำความร้อนด้วยค่ะ
ขวดน้ำเก็บเย็นเก็บร้อนได้
ใช่ค่ะแต่มันเปิดยังไงอะคะ
เจ้าหญิงค่ะ เจ้าหญิงเปิดอะไรไม่สำเร็จสักอย่างเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ แล้วมีอะไรคะ อุ๊ย เจ้าหญิง
เจ้าหญิงสามารถเป็นเอลซ่า
นี่ใส่สองอันก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ อยากเป็นเอลซ่าแล้ว
อ่ะได้ค่ะ เพื่อนเอลซ่าฝากมงกุฎมาให้นะคะ อุ๊ย น่ารัก
อันนี้มาจากเอลซ่าแน่ๆเลยค่ะ <gasps> อันนี้อันนาให้มา เป็นโบของอารันเดลค่ะ
เจ้าหญิงนี่เพื่อนเยอะนะคะเนี่ย เป็นเพื่อนเอลซ่าและเพื่อนอันนาด้วย
ใช่เลยค่ะ <gasps> ถังป๊อปคอร์นค่ะ
ของใครคะ
ของพวก Duffy and Friends ค่ะ ฉันก็เป็นเพื่อนกับเขารู้ไหมคะ
นี่ค่ะ ทางป๊อปคอร์น Duffy and Friends เป็นน้องเต่านะคะ ที่อยู่กับสายรุ้งน่ารักมากเลย มีป๊อปคอร์นไหม
หนักนะคะ เดี๋ยวฉันเปิดให้ค่ะ
<laughs> ที่เมืองเจ้าหญิงมีโอ้
บอกแล้วไงคะว่าเปิดอะไรสำเร็จ
อ๋อ ไม่มีค่ะ
ใช่ค่ะไม่มี
ไม่มีค่ะ มีถังมาให้
อันสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นเพื่อนเหมือนกันค่ะลินาเบล
อ๋อพวงกุญแจดีนาเบลน่ารักมากเลย
ใช่เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเจ้าหญิงเฌอแตมจะเปิดให้เลยค่ะ
ไหน เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะ
เฌอแตมชอบมากเลย
ใช่ถูกของโปรดฉันเต็มเลย
เดี๋ยวต้องไปกินกับชา เย็นๆ และนมร้อนๆค่ะ
จ้ะ
นี่เลยค่ะ ว่าแล้วก็มานั่งจิบน้ำชากันดีกว่าค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นมุมที่จิบน้ำชาเมื่อกี้ชงค่ะ อันนี้จิบ อันนี้ก็มีผลไม้ต่างๆให้กินด้วยค่ะ อยากดูไหม
อยากดูค่ะ
นี่ค่ะ
อะไรคะเนี่ย
มีบลูเบอรี่ ราสเบอรี่ กับสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็มี dragon fruit แอปเปิลกับ banana ค่ะ แล้วก็มีส้ม ชิมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ฉันจะทำเป็นบาร์บีคิวนะคะ
ทำไมอ่ะ
พ่อเรียกลูกชิ้นเสียบไม้
น่ารักมากเลยเซตเนี้ย
ใช่ค่ะ
อร่อยไหมคะเจ้าหญิง
ทำไมเงียบอะคะ
อร่อยค่ะ
อ๋อเคี้ยวอยู่เลยไม่พูด ต่อด้วย
บลูเบอรี่ค่ะ
อ่ะบลูเบอรี่เป็นไงบ้าง ชอบไหม
สดชื่น อันโปรดทำค่ะ
อะไรคะ
ราสเบอร์รี่
อ๋อเลยต้องกินเป็นอันสุดท้ายใช่ไหมเพราะเขาชื่อราสเบอร์รี่
อันนี้คืออะไรคะ เจ้าหญิงดูหรือยัง อ๋อถั่ววิน่ารักมากกระปุกนี้ ถั่วต่างๆ มีอัลมอนด์มีหลายอย่างเลยค่ะอยู่ในนี้ ตรงนี้ อุ้ยตรงนี้เป็นภาพ ตรงนี้เป็นภาพของโรงแรมนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม HongKongDisneyland รีสอร์ทก็นี่เลย ตึกหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเราอยู่ชั้นบนสุดแล้ว
เออ อ๋อเออ
มองก็เห็นหลังคาแล้วเนี่ย
เออใช่เราอยู่ชั้นบนสุดแล้ว
เพราะว่าเราพักที่ Kingdom Club ค่ะ Kingdom Club จะอยู่ชั้นบนสุดคือชั้น 7 วิวดีมากเลยนะ ของเราเป็นวิว Sea View นี่มาดูเร็ว
โอ้โห มีเสียงนกร้อง พร้อมกับกล้องเป็นฝ้า
และแว่นแม่ <laughs> แว่นแม่ก็เป็นฝ้า วิวห้องเรานะคะ เป็น sea view แล้วก็ข้างล่างนี่ก็คือสวนของปราสาทวังเจ้าหญิงเฌอแตมเอง ต้นไม้เป็นเขาวงกตนะคะ ไปวิ่งเล่นเดินเล่นกันข้างในได้ ดูสิ เริ่มมืดแล้วนะคะ ปราสาทก็เริ่มเปิดไฟแล้วค่ะ นกร้องกันเต็มไปหมดเลยอะสงสัยจะมาคุยกับเจ้าหญิงนะนก
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ